สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก อาร์ ซี ทุกท่าน ผมพล N สาม F นะครับ
นี่ White Earth
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมา
stake แล้วก็จะได้ Wi-Fi
ประกอบลำ โอ วีสิบ
ส่วนในส่วนที่สองเนี่ยผลในในวิธีที่สองกับวิธีที่สามเนี่ยคือการ stake แบบเก้าสิบแปดต่อสองใน Balancer
กันนะครับผม นี่นะครับงานของ ไฟไลน์นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าประกอบเสร็จแล้วเป็นไง
คือใน Balancer เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมัน
ในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์
มันเก่งตรงที่เหมือนกับว่าคุณสามารถ weight หลักสูตรได้โดยที่เหมือนกับว่าคุณ
มาตามนี้นะครับ
weight ตรงเก้าสิบแปดต่อสองได้
อันนี้คือผมประกอบไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับผม
แทนที่จะ weight ห้าสิบห้าสิบ
ประกอบส่วนส่วนลำตัว
นะฮะ
คราวนี้ที่เหลือก็จะเป็นพวกส่วนปีกนะครับ
เล่านิดนึง ในการที่คุณจะ list เหรียญลงไปใน
แล้วก็พวกรายละเอียดต่างๆนะครับผม
เอ่อ Uniswap เนี่ยคุณต้อง list ในระดับห้าสิบห้าสิบ
โอเคครับ วันนี้
พูดง่ายๆคือคุณก็ต้องเอาเงินไปวางแบบห้าสิบห้าสิบเพื่อสร้างเป็น
ลืมนะครับ นึกได้ตอน <laughs> รีบทำงานไปหน่อยนะครับ นึกได้ตอนแกะ
สภาพคล่องขึ้นมานะครับ
ก็เลยลืมไปว่ายังไม่ได้ทำคลิปนะครับ
ถ้าผมให้ผมอธิบายง่ายๆคือสมมติ
ก็เลย มันประกอบไปแล้ว
สมมติผมสร้างเหรียญขึ้นมาชื่อเหรียญอะไรเดีย
ตัว body นะครับ ก็เลยมาถ่ายคลิปทีหลังนะครับ ผมต้องขออภัยด้วย
เอาเอาเป็นเหรียญ BAT แล้วกันเหรียญ BAT มีเห็นว่า BAT มันอยู่ใน Uniswap นะฮะแล้วนะฮะ
โอเคครับ ก็เดี๋ยวมา มารอดูกันนะครับว่าตอนเสร็จแล้วรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผม
สมมติผมอยากจะ
ตัวนี้เป็น
list เหรียญ BAT เข้าไป Uniswap
สองใบพัดนะครับ งานซูเปอร์สเกลนะครับผม
คือ BAT ที่เรียกว่ายู
แล้วก็
เอส ดี ที
ใบก็เป็นใบกับพิษด้วยครับจะบินเสถียรนะครับผม
ในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้
จะบินได้เสถียรมากเพราะว่าใบ
คำถามคือแล้ว BAT ผมควรจะมีมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
พิษซ้ายกับพิษขวาหมุนกลับด้านกัน โอเคครับ
เออ
เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเสร็จนะครับ
นั่นคือประเด็น สมมุติถ้านะฮะ
ครับผม อันนี้ก็
ก็เป็นเล่มใหม่
ประกอบ
พยายามจะทำออกให้ออกมาเป็นรูปเล่ม
เอ่อ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือให้ดูด้านล่างนะครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อถ้าเกิดไม่ก็มีพวก Bitcoin Standard อะไรพวกนี้
แล้วก็ล้อ retract ต่างๆ test เรียบร้อยแล้วนะครับผม
นะฮะ
ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวเก็บงานข้างล่างเสร็จแล้วก็จะทำงานข้างบนต่อนะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมนะ
นี่นะครับ
โอเคน่าจะไม่มี
สวยมากเลยนะครับเดี๋ยวติดอาวุธด้วย
อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับ
ครับผม อันนี้ก็วันต่อมานะครับ ถึงขั้นตอนการตั้งคันชักต่างๆนะครับ แล้วก็จับคู่กับวิทยุเซตค่าต่างๆนะครับ ให้แฟบมันทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็เป็นระยะที่โอเคนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งระยะเนี่ยแฟบมันจะดึงขึ้นดึงลงมากจนเกินไปนะครับผม แล้วก็เช็คการทำงานของ retract อ่า แล้วก็พวกไฟสเกลต่างๆนะครับ ไฟกระพริบไฟปลายปีกอะไรพวกนี้นะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น retract นะครับ อ่า โอเค ต่อมาก็จะเป็นแฟบนะครับ แฟบจะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แฟบสี่ตัวโอเคครับ นี่นะครับ แฟบเห็นไหมครับ โอเคครับผม นอกนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวรอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ละ โอเคครับผม ตอนนี้ตัวลำเสร็จ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เดี๋ยวเหลือ เจ้าของนะครับ พี่พเดชสั่งให้ติดไจโร จี พี เอส เพิ่มเติมไปอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะต้อง อ่า เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปนะครับ มันต้องหาจุดวางตัว จี พี เอส เพราะว่าไจโร จี พี เอส มันต้องมีจุดวางตัว จี พี เอส ไหมครับ ไม่งั้นมันทำงานได้ไม่ ไม่ ไม่ดีนะครับ โอเคครับ แต่ตัวนี้ตัวลำเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เสร็จสมบูรณ์ เป็นงานซูเปอร์สเกลนะครับ งาน Freewing นะครับผม อ่า โอเคครับ นี่นะครับ รายละเอียดนะครับ งานซูเปอร์สเกลก็จะมีพวกนี้ครับ พวกขี้ พวกอะไรต่างๆ ปืนกลนะครับ นี่นะครับ ดูใกล้ๆ สวยมากนะครับ ปืนกลมีทั้งหมดสี่กระบอกนะครับ คืองานมันจะเหมือนจริง มันจะมีรู ร่องกระบอกปืนเห็นไหมครับ มันไม่ใช่เป็นแบบเนื้อโฟมตันๆ แล้วปืนปืนยื่นออกมานะครับ มันจะมีร่องมีอะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสเกล ข้างหน้ามีไฟนะครับ ข้างหน้ามีไฟ ใบเป็นใบสเกลสามแฉกกับพิษนะครับ ซ้ายขวา นะครับ นี่ครับกระบอกปืนพวกอาวุธ นะครับ ทิ้งบอมข้างล่าง แล้วก็มีแบบ นี่นะครับ อาวุธต่างๆ สวยงามนะครับ ไฟสเกลปลายปีกนะครับ แล้วก็แบบสเกลเล็กๆน้อยๆเขามีหมดนะครับ เนี่ยพวกนี้ครับเป็นสเกล นะครับ ที่มันเป็นลักษณะเหมือนขี้พลาสติกพวกนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ มีข้างนี้ แล้วก็ข้างนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่มีทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็จะเป็นนี้นะครับ ข้างบน แล้วก็ ทางตรงนี้เงี้ยงๆตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่ง นะครับ มันเป็นสเกลนะครับ มันมีข้างเดียว อีกข้างหนึ่งมันไม่มี เห็นไหมครับ ข้างนี้ไม่มีเงี้ยงๆ ที่เป็นเหมือนขี้ปลานะครับ แต่ข้างนู้นมีนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานสเกลนะครับ เขาก็จะจำลองมาจากเครื่องบินจริงนะครับ ร่องที่ฉีดเห็นไหมครับ เป็นร่องสเกล นะครับ เป็นงานฉีดมาจากตัวโมน โฟมมันก็จะเป็นร่องสเกลอย่างนี้มานะครับ นี่นะครับ พวกนี้ สวยครับ สวยมากอะ ห้องนักบินนี่อย่างงามเลยครับ นี่ โอเคครับผม ทางเจ้าของให้ผม first ให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยว อรอ first กันอีกทีนะครับผม เบื้องต้นก็คือตัวลำเอาประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเหลือใส่ไจโร จี พี เอส แล้วก็ไปทดสอบกันนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปการประกอบรีวิวตัว บองโก้นะครับ OV10 งานค่าย Freewing นะครับผม โอเคครับผม เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้คือติดตั้งไจโร จี พี เอส เรียบร้อยแล้วนะครับผม ชุดระบบไฟสเกล ล้อ retract อะไรต่างๆ เช็คเช็คหมดแล้วนะครับ อันนี้การเล่นนะครับก็คือ นี่ take นะครับ aileron up down rudder แล้วก็ flap ดูที่ตัวลำลูก ดูที่ตัวลำ ครับผม retract เป็นสวิตช์นี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือตัดคันเร่ง โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ต้องจับดาวเทียมได้ก่อนนะครับ ถ้าจับดาวเทียมไม่ได้นะครับ จี พี เอส จะไม่สั่งงานให้กล่องปล่อยรอบให้มอเตอร์ เราจะบังคับอะไรไม่ได้เลยนะครับ เสียบจนกว่าไฟ จี พี เอส จะเป็นสีเขียวนะครับ มันก็จะเริ่มเล่นได้ มันจะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ มันเป็น safety ของกล่อง gyro นะครับ โอเค เสร็จสมบูรณ์ครับผม OV10 นะครับผม Bronco งานของ Freewing นะครับ ปีกประมาณเมตรสี่สิบนิดๆนะครับ นี่ครับ งานซูเปอร์สเกลนะครับผม มีปืนกงปืนกลอะไรเรียบร้อย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย